สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับตังๆในรายการ Trick Master กันอีกเช่นเคย หายไปตอนนึงไม่รู้ว่าจะมีคนคิดถึงกันหรือเปล่า ส่วน trick สำหรับวันนี้นะคะ เรายังอยู่กันในเกม Monster Hunter Rise ค่ะ นอกจากเรื่องการล่ามอนสเตอร์เพื่อหาวัตถุดิบต่างๆ แล้ว อีกวิธีหนึ่งที่สำคัญก็คือการส่งน้องหมาน้องแมวออกไปสำรวจในพื้นที่ต่างๆ ในโซนบัดดี้พาซ่านั่นเอง ซึ่งหลักๆ ก็จะมีวิธีการส่งทางอากาศและทางน้ำ โดยการส่งทางอากาศจะปลดล็อกตามระดับ HR ของเราอยู่แล้ว แต่ในส่วนของการปลดทางน้ำนั้น เราจะต้องทำ side quest เพื่อปลดล็อกเรือดำน้ำของสัตว์เลี้ยงเราเพิ่มอีก 2 ลำค่ะ ส่วนวิธีปลดล็อกจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปดูกันเลย หลังจากที่เราเริ่มปลด quest ต่างๆ ไปสักพักหนึ่ง Rodai the Trader ที่เป็น NPC ในการส่งบัดดี้ไปหาของทางน้ำ ก็จะมอบ side quest ให้เราด้วยกันทั้งหมด 2 quest คือ Cultural Exchange และ Economic Stimulation ซึ่งทั้ง 2 quest นี้ก็จะเป็น quest ที่ทำให้เราออกไปหาของพิเศษ ประเภท Unique Item ตามแผนที่ต่างๆ เพื่อปลดล็อกเรือดำน้ำเพิ่มอีก 2 ลำค่ะ อ๋อ ต่างๆ แนะนำให้เข้าไปหาของกันที่ quest หมวด Expedition ในหมู่บ้านนะคะ จะได้เดินทางหาของกันง่าย ๆ และสามารถจบ quest ได้ตลอดเวลาค่ะ โดยที่เมื่อเราเข้าแผนที่ไปแล้ว ให้เรากดปุ่มลบค้างไว้ เพื่อเปิดแผนที่ใหญ่ขึ้นมา แล้วให้กด L หรือ R เพื่อเลื่อนหมวดหมู่ไปยังไอคอน List Selection จากนั้นกดปุ่ม X เพื่อเลือก Unique Item ที่เราต้องการหา เท่านี้เราก็จะได้เห็นว่าไอเทมที่เราตามหาอยู่ส่วนไหนของแผนที่บ้างค่ะ เรามาดูกันที่ quest แรกกันก่อนเลยกับ Cultural Exchange quest นี้ต้องการให้เราเก็บ Wisp Lantern 3 ชิ้น Boat Shell 3 ชิ้นสำหรับของชิ้นแรก Wisp Lantern สามารถหาได้จากแผนที่ Shrine Ruin เราจะต้องตามหา Unique Item Shimmering Red Berry แล้วก็เก็บให้ได้ Wisp Lantern 3 อันค่ะ ถ้าใกล้แคมป์ที่สุดก็จะเป็นทางซ้ายด้านหน้าแคมป์กับจุดที่ 1 ตรงริมน้ำทางขวา ส่วน Boat Shell เราจะไปยังแผนที่ Frost Island ให้เราตามหา Unique Item Oyster Bed แล้วเก็บให้ได้ Boat Shell 3 อันค่ะ ตำแหน่งที่ใกล้แคมป์หลักที่สุดจะเป็นทางขวาและบนของจุดที่ 4 จะมีให้เก็บรวมๆแล้ว 4 อันเลยค่ะ หลังจากที่เราเก็บครบ 3 ชิ้นในแต่ละแผนที่ให้เรากด Complete Quest ได้เลย เพื่อที่จะไปเก็บแผนที่ต่อไป และเมื่อของครบทั้ง 2 ประเภทแล้ว ให้เราส่ง quest กับ Rondai the Trader เราก็จะทำการปลดล็อกเรือดำน้ำลำที่ 2 มาใช้ไปหาของแล้วล่ะค่ะ มาต่อกันที่ quest 2 กับ Economic Stimulation รอบนี้เราจะต้องเก็บไอเทม 3 ประเภท ได้แก่ King Rhino 1 ชิ้น Rock Roses 3 ชิ้น และ Bismuth Prism 3 ชิ้น จากทั้งหมด 3 แผนที่ค่ะสำหรับของชิ้นแรก King Rhino จะอยู่ในแผนที่ Flood Forest เราจะต้องตามหา Unique Item Shining Rhino ที่เป็นแมลงเกาะอยู่ตามขอบกำแพง มีให้เก็บใกล้กับจุด 11 และ 12 แต่ถ้าใครอยากผจญภัยหน่อยก็จะมีบนพีระมิดตรงจุดที่ 2 ที่เราสามารถปีนขึ้นไปด้านบนสุดและเอาระเบิดไปเปิดทางเข้า ก็จะมีให้เก็บอยู่ 1 ตัวค่ะ ไอเทม Rock Rosette จะอยู่ในทะเลทราย Sandy Plains โดยที่เราจะต้องตามหา Unique Item Desert Rose เพื่อเก็บ Rock Roses ให้ได้ 3 ชิ้นค่ะ แต่ตังๆบอกเลยนะคะว่ามันมีอยู่จำนวนไม่เยอะมาก และอยู่ค่อนข้างไกลจากกันและกันด้วย ถ้าหากใครที่เปิดแคมป์รองไว้ในจุดที่ 8 ก็จะมีบนเขาทางขวาให้เก็บ 1 จุดค่ะ มาถึงไอเทมชิ้นสุดท้ายกันแล้วกับ Bismuth Prism ที่เราจะต้องเดินทางไปยังภูเขาไฟ Lava Cavern อันร้อนระอุ ออกตามหา Unique Item Iridescent Ore เพื่อเก็บ Bismuth Prism อีก 3 ชิ้นให้ได้ค่ะ บอกเลยว่าแร่อันนี้น้อยพอๆกับ Rock Rosette เลย ถ้าให้ใกล้สุดๆ เพื่อนๆ ก็จะต้องปลดแคมป์รองที่ด้านบนของจุดที่ 10 ก่อน และจะมีจุดให้ขุดอยู่หน้าแคมป์เลยค่ะ ส่วนอีก 2 จุดจะอยู่แถวจุดที่ 6 ด้านบนและสะพานด้านล่างเลยค่ะ และเมื่อเราเก็บไอเทมครบทั้งหมดแล้วก็ให้ไปส่งที่ Rondai the Trader เช่นเคย เท่านี้เราก็จะปลดล็อกเรือดำน้ำลำที่ 3 มาให้ได้ใช้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการปลดล็อกเรือดำน้ำฟาร์มของใน Monster Hunter Rise ตั้งๆบอกแบบนี้แล้วไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ก็อย่าลืมส่งน้องออกไปสำรวจแล้วก็เก็บของมาด้วย เดี๋ยวเรือน้องเต็มจะไม่ได้ของเพิ่มเอา ว่าแล้วตังๆก็ขอตัวไปเก็บของก่อนดีกว่า ส่วนทริคหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาด วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ